เดือนนี้คือเดือนสุดท้ายแล้วครับที่ท่านจะอกหักรักคุดนุดเมินสิวเทียเหลือเกิน การคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังไว้เยอะๆ
เฮ้ยก่อนที่มาดูคลิปกูเนี่ยกดไลค์ยังกดเลย subscribe กดเลยรออะไร
สวัสดีครับผมโหนพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนหรือพี่น้องที่มีลัคนาสถิตที่ราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน 2561 นั่นเองพี่น้องพฤษภที่ผ่านมาเรียกว่าคือจับพอสมควรสาเหตุมาจากที่ว่าดาวพฤหัสดาวสุภเคราะห์ใหญ่ของท่านจรเข้าอริเต็มปีเต็มหน้าตีนเลย เดือนนี้พระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านดันจรเป็นเข้าอริอีกรอบหนึ่งเรียกว่าดาวดีๆแม่งตกหลุนกันหมดตกลมกันเละเทะเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนของท่านเท่าไหร่นี่พูดตรงๆนะไม่มีโลกสวยแต่ข่าวดีนั่นก็คือเดือนนี้คือเดือนสุดท้ายแล้วครับที่ท่านจะอกหักรักคุดนุดเมินสิวเทียเหลือเกินความไม่สบายอกความไม่สบายใจความเหนื่อยใจความเซ็งเป็กเซ็งห่านที่มันเป็นอย่างยาวนานจะถูกปลดล็อกเฮ้ย เมื่อไหร่ใช่ไหมเดือนหน้าเนี่ยจดเลยก็ดีเดือนหน้าหลังจาก6 ตุลาคมเป็นต้นไปปพฤหัสท่านจะยกย้ายออกจากภพอริเข้ามาสู่ปัตตนิการที่เข้าปัตตนิแปลว่าเล็ง ฉะนั้นเดือนนี้พฤหัสยังคงอยู่อริอยู่นะแจ๊นะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะนะการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังไว้เยอะๆอย่าไปกวนส้นตีนทำหน้ากวนตีนอ้อนบาทามากนี่คือ save ตัวเองไปเลยอย่าหาเรื่องใส่ตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่มึงจำไว้เลยแค่นี้แม่งก็รอดแล้วการที่ดาวจรเนี่ยเข้าปัตตนิเนี่ยมันคือเล็งส่งผลชัดเจนยิ่งรองจากกลุ่มนะครับเรียกว่าเดือนหน้าเนี่ยเอาไว้ถ่ายเรื่องของเดือนหน้าเนี่ยผมแนะนำเลยว่าสุดยอดฉะนั้นปั๊บมาเข้าเดือนนี้ก่อนจริงๆใจอยากถ่ายเดือนหน้ามาเพราะพฤษภในหูหลายคนแบบโอ้ยมันเหนื่อยใจท้อแท้ไปหมดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงต้นเดือนเนี่ยสำหรับเดือนกันยาเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งว่าความซวยหรือความอึดอัดยังคงอยู่แบบครบๆสาเหตุก็เดิมๆครับนั่นคือเรื่องงานและเรื่องเงินอย่างที่เคยพูดมาว่าเอาเป็นว่างี้ กูบอกเลยแล้วกันว่าท่านไม่ต้องรอถึงตุลาก็ได้ครับ อดทนให้มันพ้น15 กันยาเนี่ยจริงๆ15 กันยาเนี่ยตัววัดของทุกราศีแล้วด้วยซ้ำกูพูดเลยนะฮะให้พระพุทธเนี่ยเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเดินเข้าพุทธปุตตะไปก่อนจะมาถามไปเกษตรมหาอุดเรียกว่าแข็งเป๊กแถมตีโกนยกตีโกนหน้าสัมพันธ์ลัคนาอีกต่างหากเรียกว่ายังไงยังไงต้องทายดีให้ได้ทายไม่ดีถ้าทางจะยากแต่พอดูสัมพันธ์จรกันเองนี่น่าหวาดเสียวเล็กๆเพราะพระราหูเจ้าเรือนการงานท่านดันโยกถึงพระพุทธเป็นคู่ศัตรูโทษกันนึกออกไหมครับพระพุทธตีโกนนับ5นี่สำหรับคนที่ศึกษาโหราศาสตร์นะให้คิดตามผมพระพุทธตีโกนนับ5นะครับสัมพันธ์ลัคนาแต่ในนับ5นับ1 2 3มี3ราหูเขาเรียกว่ามีการโยกถึงคู่ศัตรูมันถึงกันมันถึงผ่านลัคนาเรียกว่าต้องโทษการเงินดีแต่มึงจะประมาทเก็บตังค์ไม่ได้โดยเฉพาะการลงทุนกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยมึงหยุดไปเลยนะครับผมจริงๆมันดีนะครับแต่ผมว่าไม่อยากประมาทมากกว่านะแต่หากจะควรลงทุนทำงานเกี่ยวอะไรในเดือนนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งยวดนั่นคือการต่างประเทศการทางไกลน่าสนใจมากเร่งห้งเร่งหุ้นเร่งอะไรเงี้ยขอมันการต่างประเทศไว้ก่อนเดี๋ยวท่านที่ทำงานเกี่ยวต่างประเทศจะดียิ่งฉะนั้นปั๊บมองตรงนี้ขยับให้ได้จี้ให้ได้อย่ามั่วซั่วแล้วท่านจะรอดพ้นปลอดภัยและรอเดือนหน้าค่อยมาเจอกันใหม่
เฮ้ดูดวงอยู่ใช่ไหม อย่าดูต่อใช่ป่ะกด subscribe ดิกดเลยนะดวงเด็ดเด็ดดวงดวงเด็ดเด็ดดวงเนี่ยกดเลยติดตามด้วยเลยอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ